สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
อรรถวิทย์ครับ
คุณอัควิทย์นะคะ
อรรถวิทย์
อรรถวิทย์นะคะ ค่ะ น้องอรรถวิทย์ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
แดนครับ
อะไรนะคะ
แดน
แกรนเหรอคะ
แดน
แดน ค่ะ น้องแดนเนาะ น้องแดนตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ศึกษาครับเป็นเอ่อมัธยมต้น
เรียนอยู่ที่ไหนคะ เรียนที่ไหนคะ
กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย
อยู่ชั้นอะไรคะ
มสองครับ
มสอง อยู่แค่มสองเองทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นคะ
ก็ก็ตอนเด็กๆก็เคยไปอยู่ญี่ปุ่นมาครับ
อยู่นานไหมคะตอนเด็ก
ก็เลย ก็พอสมควร
ๆ อยู่เป็นปีเหรอคะ
ไม่ถึงปีก็สองสามเดือน
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ชอบครับ ก็เลยเริ่มเรียน ตอนแรกก็เรียนเป็นคอร์สเด็กๆอะครับ ก็พูดคุยภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
เรียนฮิรากานะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มสอบ เอ็น ห้า ป ห้า
ค่ะ
ก็เรียนต่อมาเรื่อย
แล้วน้องแดนเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนมีเรียนภาษาญี่ปุ่นไหมคะ
ๆ ไม่มี
เหรอคะ ค่ะ แสดงว่ามีใจรักจริงๆเนาะ ค่ะ เอ่อ พี่อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากเรียนกับอาจารย์ ตลอดจนเมื่อน้องแดนเรียนอาจารย์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็จริงๆไปสอบ เอ็น สี่ มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ผ่าน คุณแม่ก็เลยเสิร์ชหาคอร์สติวให้ ก็ไปเจอเนี่ยครับอาจารย์แบงค์ก็มีคนแนะนำมา ก็เลยมาเรียนครับ
ค่ะ แล้วพอมาเรียนกับอาจารย์แล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
ก็สอนสนุกดีครับไม่น่าเบื่อ แล้วก็เนื้อหาก็แน่นแล้วก็เหมาะเอาไปใช้ในการสอบ
ค่ะ ค่ะ บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะน้องแดน
ดีครับ
ค่ะ น้องแดนมีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้าง
ก็อยากให้สอนอย่างแบบนี้ต่อไปครับ ก็เป็นประโยชน์กับนักเรียนชาวไทย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องแดนค่ะ ขอบคุณค่ะ